สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวซุ้มโค้งนะคะ ซุ้มโค้งอันนี้ก็คือ ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ซื้อมาจาก Shopee ราคา 287 บาทนะคะ คิดเป็นตัวเลขกลมๆก็ 300 บาทนะคะ อันนี้คือรวมค่าส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นซุ้มโค้งนะคะ คุณครูก็ นำมาเป็นซุ้มโค้งดอกพวงครามที่สวนของคุณครูนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ ดอกสีม่วงๆเขาเรียกว่าดอกพวงครามนะคะดอกพวงครามนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เขาก็ออกดอกออกมาให้เราชื่นใจนะคะ พวงครามอันนี้เขาเป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องทำซุ้มโค้งให้เขาอยู่นะคะ เถาเลื้อยคืออะไรก็คือเลื้อยนั่นแหละค่ะเป็นประเภทเลื้อย อันนี้นะคะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวต่อ ไปแล้ว นะคะ อันนี้นะคะเขาเป็นไม้ประเภทเถาเลื้อยนะคะ เขาก็จะเลื้อยเป็นยอดแบบนี้นะคะ เขาก็จะเลื้อยไป เรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นเราต้องทำ ที่ให้เขา เลื้อยให้เขาพันนะคะ ซุ้มโค้งอันนี้นะคะก็ สูงนะคะ สูง 2 เมตรนะคะ2 เมตร อันนี้คุณครูสูง 170 นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นยอดเขาพันลงมา ที่พันลงมาไม่ใช่เลยนะคะ ครูเอื้อมไม่ถึงนะคะ เอื้อมไม่ถึงต้องเอาเก้าอี้ปีนนะคะวันหลังค่อยเอาเก้าอี้มานะคะ วันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้ก็ให้เขาลงมาแบบนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนะคะ ขอเด็ดออกก่อน เนี่ยค่ะ ต้องเด็ดเนี่ย เด็ดแล้วเขาก็จะเดี๋ยวเขาแตกออกมาใหม่นะคะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเอื้อมไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยลงไปเลย นะคะ อันนี้เขาเรียกซุ้มโค้งนะคะ ซุ้มโค้ง ทีนี้ถามว่าแล้วถ้า เจ้าพวงครามเขา ปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆเขาจะใหญ่กว่านี้ไหม เขาก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็บางบ้านที่ครูเคยเห็นนะคะลำต้นเขาก็จะใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากนะคะ ทีนี้ คุณครูก็ คิดว่าไม่อยากให้เขาใหญ่มากนะคะ เอาแค่ว่าให้เขา มีดอก ให้เราออกมาชื่นชม นะคะ ออกมาชื่นชม เป็น บางครั้งบางคราวไปตามฤดูกาลของเขานะคะ ก็โอเคแล้วนะคะ ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วคุณครูทำยังไงคะ ไม่ให้เขาต้นใหญ่นะคะ ก็เราก็ต้อง ปลูกในกระถางนะคะ อย่าเอาลงดินนะคะ ก็เอาลงดินนั่นแหละค่ะ แต่หมายถึงว่าต้องจำกัดบริเวณลำต้นเขาค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่าก็จะ รกหน่อยนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้คุณลุงเขาถึงจะมาตัดหญ้าให้นะคะ ก็จะเห็นขอบกระถางเห็นไหมคะตอนนั้นเป็นขอบกระถางดำๆนะคะครูก็ ปลูกใส่ในกระถางนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวนะคะ ปลายฝนต้นหนาว ตอนที่คุณครูเอามาเนี่ยเอาใส่กระถางนะคะกระถางเหมือนตามร้านต้นไม้นั่นแหละค่ะกระถางสีดำๆนะคะ ก็เอามาวางไว้ก็ ทีนี้ไปไปมาๆก็ปรากฏว่าเขาก็ เลื้อยไปเรื่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคุณครูก็จะ ไม่เอาออกจากกระถางนะคะก็จะเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะเพราะว่า เท่านี้ก็พอใจแล้วนะคะแล้วก็ลำต้นเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากหนามากนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยลำต้นเขาก็ จับดูก็ไม่ถึงกับหนักมากนะคะ ไม่หนักเลยนะคะก็คิดว่า ถ้าเขาใหญ่สุดเขาก็จะน่าลำต้นก็น่าจะใหญ่สุดได้ประมาณนี้นะคะจับดูก็ไม่ได้หนักมากนะคะฉะนั้นตรงนี้เขาก็น่าจะรับน้ำหนักได้นะคะแล้วก็อีกอย่างเราก็จำกัดเขาให้อยู่ใน บริเวณจำกัดนะคะไม่ได้เอาลงดินเลยนะคะถ้าเอาลงดินแล้วเดี๋ยวเขาจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะคะก็คิดว่าจะให้เขา เท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งเอานะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะเขาก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ พาไปดูไกลๆนะคะเนี่ยเห็นไหมคะซุ้มโค้งโค้งสวยเลยค่ะ นะคะทีนี้ ถามว่าคุณภาพดีไหมคุณภาพก็ดีนะคะเป็นสนิมไหมก็ไม่เป็นนะคะในโฆษณาบอกว่าไม่เป็นสนิมนะคะจับดูก็ไปดูใกล้ๆก็ไม่มีสนิมนะคะ ถามว่า กี่เดือนแล้วคะก็ผ่านฝนผ่านหนาวมาได้นะคะ ก็ไม่ใช่ผ่านฝนผ่านหนาวผ่านฤดูฝนมานะคะตอนแรกคุณครูก็เอ๊ะเวลาฝนตกแรงๆเนี่ย ซุ้มโค้งเราจะล้มไหมเนาะด้วยความที่เขาปะทะน้ำฝนอยู่กลางแจ้งนะคะ ก็แอบหวั่นๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็มาดูเรื่อยๆค่ะก็ไม่เห็นเขาล้ม เขาอะไรนะคะเวลาแบบมีลมมาเนี่ยค่ะแต่เดี๋ยวจะรอดู ลมในฤดูหนาวก่อนนะคะว่าจะล้มหรือเปล่านะคะแต่ว่า ฤดูฝนเมื่อกี้จากการที่ฝนตกแรงๆเราก็แอบเป็นห่วงนะคะว่าเอ๊ะ ซุ้มโค้งเราจะล้มลงมาไหมเนาะตามแรงน้ำฝนนะคะแต่ ก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่ล้มนะคะก็ยืนอยู่แบบนี้ได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทีนี้ แล้วคุณครูเอามาประกอบยังไงนะคะตอนที่ เอามาประกอบนะคะเขาก็ จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดู ตอนแกะออกมาจากกล่องนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแบบนี้เลย เนี่ยแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องหาก้อนอิฐนะคะ ก้อนอิฐ อิฐแบบไหนอิฐเดี๋ยวพาไปดูค่ะ อิฐแบบนี้นะคะ เอามาเอาปลายของเขานะคะเอาปลายไม่แกะเอาลงไปในช่องนี้เลยนะคะ เอาลงไปช่องนี้ค่ะ นะคะแล้วเราก็ ขุดดินสักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ หรือว่าพอให้เขา ตั้งตัวอยู่ได้ก่อนนะคะพอเขาตั้งตัวได้แล้วเราก็เอาดินกลบเสร็จแล้วก็หาอิฐบล็อกนะคะ มา ทับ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  ไว้แบบนี้ให้เขาแข็งแกร่งแล้วก็จับดูว่าเอ๊ะเขาพอรับน้ำหนักได้ไหม พอเราว่าโอเครับน้ำหนักได้ คุณครูก็ใส่เข้าไปประมาณ1ข้อนะคะ1ข้อคือจาก ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะถึงตรงนี้นะคะที่จริงมีอีกชั้นหนึ่งนะคะแต่ว่าคุณครูก็เอาก้อนอิฐมา วางซ้อนซ้อนทับ หนึ่งชั้นแบบนี้เลยนะคะ เวลาฝนมาเขาก็จะ รับน้ำหนักได้ลมมาก็รับน้ำหนักได้นะคะเดี๋ยวพามาดูอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะซุ้มโค้งนะคะซุ้มโค้งที่สวนดอกพวงครามนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากได้ไป ประดับสวนสวยๆแบบนี้นะคะก็มีจำหน่ายที่ ด้านล่างนะคะคลิกลงไปได้เลยค่ะ โอเคนะคะจบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ซุ้มโค้ง สวยๆนะคะโอเคค่ะจบแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะถ้าชอบก็กดซื้อได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ